สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นปืน AK-12 นะครับไม่ใช่ AK-17 นะ AK-12 แม่งถีบหน้าสั่นเลยวะ <laughs> ติดเลเซอร์แต่ไม่ใช่เป้าเลเซอร์นะดูแรงถีบมันดิ ถีบสูงมาก ความแรงตัวนี้อยู่ที่ 37 นะ มีแฟลชไว้ยิงกวนประสาทเพื่อนด้วยนะครับ
Double kill.
นี่ ตัวนี้จะไม่ใช่ยิงบอมนะมาติดเครื่องยิงลูกระเบิดก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ระเบิดนะครับ
Triple kill. Chain killer.
โอ้แม่งยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยเว้ย ฉันใครเติมเลือดอยู่ตรงไหนวะ
Chain killer.
เอ้ยเอาวะ น้ำหนักค่อนข้างมาก ยิงแฟลช ไป จะสู้ได้ปะวะโดนพวกแม่งนำกันแล้ว SS3 ปืนอันตรายนะ แรงมาก
Double kill.
เรียบร้อย
Triple kill.
เสียงดังน่ารำคาญอยู่แล้วปืนเนี่ย แฟดใส่เพื่อน กวนตีนกวนตีน
Protection.
<laughs> จะด่าทำไมวะ บอกว่าแม่งยิงไม่ดีเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> มันเป็นปืนที่ยิงไม่ดีมากอะ แบบมันแปลกๆอะดูดิเห็นไหม มีดีตรงแฟลชเนี่ยนะเอาไว้ป่วนเพื่อน
Double kill.
โอ้ย บึ้ม บึ้ม
Double kill. Triple kill.
เอาลอยลอย ไปไหนแล้ววะ ตายแล้วเหรอ แตก
Headshot. Helmet protection.
วะ
Headshot. Triple kill.
เฮ้ยเฮียลูกซองเต็มหน้าเลย แหม SS3 ดูเป้ามันเนี่ยเป้าแม่งแปลกๆ โอ้ยเฮีย ปืนแรงๆกันทั้งนั้นเลย SS3 กันทั้งทีมเลยปะเนี่ย หน้าผาก ค่อยมาตัว
Chain stopper.
สายถล่ม โอ้ยไม่ทันไม่ทัน ชักแม็กไม่ทันละ สวย เป็นปืนยิงตัวนะครับปืนนี้ เป็นปืนรุ่นใหม่ของรัสเซียด้วยที่รัสเซียผลิตมาใช้แทน AK-47 นะปัจจุบันยังใช้ประจำการอยู่ ผมว่าเสียดายอ่ะมันไม่น่าเอายิงแฟนมายิงคอมก็ดีอยู่แล้ว <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนีสัตว์ เฮ้ยไม่ทันว่ะ เอาไว้จะลงไปปาดคอมันซะหน่อย ลายเหมือน Adidas ก๊อปปี้ Adidas มา
Protection.
มันยิงยากนะพูดถึง ถ้าเทียบกันผมว่าเล่น SS3 มาดีแล้วถ้าจะหาปืนจู่โจมแบบแรงๆนะครับ เอาโล่มาตั้งบังไว้ หน้าสั่น
Double kill.
โอ้โห SS3 อีกแล้ว ก็ผมว่ามันเป็นปืนกากปืนหนึ่งนะ ตัวเนี้ย5 นัด เฮ้อ ไอ้สัส ยิงหัวกูเหรอยิงหัวกูเหรอ
Headshot.
เอาคืนทันทีเลย แสบตากันไหมน้อง
Chain headshot.
เฮ้ย เอา แม่งไม่ตายอีก
Double kill.
เหี้ยแม่งเอาอะ
Chain stopper.
เอา โอ้โหโอ้หน้าหลุด
Helmet protection.
โอ้ย ใครวะ แม่งยิงโคตรยากบอกเลยไอ้เหี้ยล่วงอีก
Headshot.
ยิงง่ายอย่างเดียวคือยิงแฟลช
Triple kill. Chain killer.
กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย กระสุนวิถีมันไปแบบแปลกๆอะ
Double kill. Triple kill.
ลอยลอย
Headshot.
แตก สไน 100 นัดถล่มใหญ่แล้ว โอ้ย บึ้ม
Double kill.
เป็นปืนที่ไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆนะแม้กระทั่งสโคปเล็งนะ เอ้า แต่ได้ เอาสามีดไปปาดพุงมันมา
Double kill.
ไหวเยอะไป AK-12 นะเอ้ยมันกูก็ยิงได้อยู่นี่หว่า43ตัว เหมือนจะยิงไม่ค่อยได้ ได้เพราะธนูเปล่าวะ ใช่ไหมน่ะ นี่อาจจะได้เพราะธนู แต่ยิงแบบไม่เล็งเหมือนแม่งจะแม่นกว่านะ
Double kill.
เป็นปืนยิงตัวนะ โอ้ย พวกมันเก็บปืนผมไปเปล่าวะเมื่อกี้นี่แบบ ไม่ถึง ใครเป็นไรวะ เสียงรถฉุกเฉิน
Double kill.
เอา สัตว์ทีสอง
Triple kill. Double kill.
Double kill.
เฮ้ย อะไรวะ อีก5ตัวอีก4ตัว ลอย
Double kill.
ถ้าตัวไม่เต็มยิงแม่งโคตรเจ็บอะบอกเลยปืนเนี้ย ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีนะ จะซื้อมาเล่นเดียวนะซื้อมาสะสมได้อยู่
Headshot.
ก็ ประมาณนี้นะ 60 ตัวพอดี
Red team win.